มาเดินไปกำเดียว บอกไปเอาแปลงตีสาร และตีสารนั่นก็ออกสองตั้งสองตั้งหน้าตั้งหลังอะแต่ปีนี้มันยังออกเตี่ย แล้วก็ไปเต่าทานอะหันเต่าทานก็ เจ้าเอาแล้วหัวมันรุดเละแล้วก็แป้งก็ซักในให้มันน้อยนะมันออกเตี่ย ตึงออก พยายามพอ แป้งนี่แม่พยายามที่สุดวายหมด หมดหมดหมดฮะเนาะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบเที่ยงคืนนะแม่ยังเดินเล่นในป่า อยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวจะนอนพักสักแป๊บนึง เอาเห็ดมาเขย่าอีกแล้ว